เราว่าเป็นตอน
อืมอาหารเพื่อสุขภาพ ยำ ยำแหนม ยำแหนม ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืม ห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบ ยำแหนม เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ สำหรับคนรักสุขภาพ อืม
ได้ได้ได้คือ
ยำแหนม
เราบอกเรา
ยำอร่อยอร่อย โอเคเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวได้ไหมพี่
ในการ คำมึงบุ จะคำมึงบุ อือหือ
คำหนึ่ง
อืม เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ มาขายอาหาร คนรักสุขภาพ สำหรับคนรักสุขภาพเท่านั้น